มาเลยค่ะยินดีต้อนรับ <laughs> มาอีกแล้วไปเที่ยวก็สนุกอยู่ แต่มีแต่อาหารฝรั่งในเรือ7 วันโอ้ย อยากได้เงินกลับคืนแต่มันก็เป็นความสุขของคุณสามีแต่ว่า เราเป็นคนอีสานไปไหน ขาดพริกขาดน้ำปลาร้าไม่ได้เนาะ กลับมาวีต่ำจวดจวดไปเลย ไปทานอาหารฝรั่ง มันไม่มีเผ็ดดูสิ ชีวิตจะตำแตงไม่มีมะละกอก็ตำแตงใส่ พริก7 เม็ด10 เม็ดให้มันสลบสลายไปเลย พพยาป๊อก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 ตำแตงป๊อกป๊อก ไปในเรือไม่มีพริกโอ้ยวีจนว่าเป็นไข่ <laughs> พ่อใหญ่สามีบอกว่า สงสัย นางคิดถึงบ้านว่าเอาเงินไปเที่ยวอันเป็นแสนเป็น แสนสองแสนน่ะเอาไม่ข่อยซะแค่ไป7 วันนั้นนะไปเรือใหญ่มันแพง เพราะว่ามันเป็น แพ็กเกจในไงมันเป็นทริปในการจ่ายรวมทั้งค่าเที่ยวค่า เนาะ โอ้ยเสียดายเงินเนี่ยไม่ข่อยซะข่อยสิไปกลับบ้านไปกิน ปลาแดกปลาร้าบ้านข่อย <laughs> เพิ่นว่ามันคนละอย่างกัน เอ้า เดี๋ยววันที่17แกจะไป อเมริกาต่อตั้ง3 อาทิตย์วิวีบอกว่าไม่ไปขอ เสียงดังแกตัด ทำรั้วตัดบ้าน ขออยู่บ้านเฝ้าบ้านดีกว่า มา ปีกไก่ใครอยากบินได้ปีกไก่นะคะปีกไก่เดี๋ยวไปปิดประตูก่อน แกเดี๋ยวจะไปช่วยวันนี้ทำสวน วีก็แอบมาตำนี่ จวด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 ตำแตงนะคะตำแตงมันจะได้สวง ไป7 วันไปกินอาหารฝรั่งเป็นไข้เลย <laughs> หรือว่าจะเอาหอยหอยใหญ่ๆก็มี วิวิจะย่างปีกไก่ นะคะย่างปีกไก่แล้วก็อาจจะนึ่งหอยดูก่อนหอยอาจจะยำ หอยใหญ่ๆหอยใครชอบหอยยกมือขึ้นวิจะยำใส่วุ้นเส้น หอยหอยหอยผักก็จากสวน เสียงดังเพราะว่าแก กำลังตัดต้นไม้ที่เป็น รั้วเขาใช้ต้นไม้เนาะ แต่วิก็มาแอบทำส้มตำจวดจวด ไม่มีส้มตำแตงลูกหนึ่ง60แต่ถ้าไปซื้อมะละกอต้องไปร้านไทยขับไปอีกครึ่ง มะละกอลูกละ300-400กินตำแตงไปก่อนเด้อจ้าเด้อจวดจวด มาเลยย่างไก่ย่างปีกไก่กับตำแตง แก้ แก้หิว ขาดไม่ได้น้ำปลาร้า Where you come from? ข่อย come from อีสานจ้า ขาดไม่ได้ตำแตงส้มตำไก่ย่างปลาเผาหนูชอบชอบ ไปเลยไปเอาปีกไก่ไปย่างก่อน